ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีนำกำลังพลหน่วยขึ้นตรงเข้าพบปะพัฒนาสัมพันธ์ร่วมกับทหารฝ่ายกัมพูชานะคะเพื่อเป็นการพบปะพัฒนาสัมพันธ์กระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นของทั้งสองประเทศค่ะ ที่บริเวณจุดประสานงานหน่วยป้องกันชายแดนที่ สี่ศูนย์สาม อำเภออันลองเวง จังหวัดอุดรมีชัย ราชอาณาจักรกัมพูชาพลตรีณัฐศรีอินทร์ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีพร้อมด้วยพันเอกจิรัตน์ช่วงฉ่ำรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีและผู้บังคับหน่วยในพื้นที่ได้ไปพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับทหารฝ่ายกัมพูชานำโดยพลโทเจียโซเพียรองผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่สี่และส่วนราชการของราชอาณาจักรกัมพูชาค่ะ ทางนี้เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศอีกทั้งเป็นการประสานความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจการค้าในพื้นที่ตามแนวชายแดนตลอดจนเป็นการประสานการปฏิบัติในการฝึกและการลาดตระเวนร่วมเพื่อป้องกันการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชาต่อไป